สวัสดีค่ะ น้องดาว ชลิตานะคะ มื้อนี้สิมาร้องผลงานเพลงขายก้อยคอยอ้ายให้ฟังนะคะพี่น้อง ที่บ่ทันได้กินข้าว น้องดาวสิพาไปกินข้าวนะคะ ไปกินก้อยนำกันเด้อจ้าเด้อ ขายก้อยคอยอ้าย อยู่เพิงนาใจข้างปั๊มน้ำมัน โชเฟอร์แท็กซี่คนนั้น วันนี้ทั้งวันบ่เห็นสอดมา อ้ายเคยมาสั่ง พวงนมย่างลวกคันแทนา ก้อยขมขมให้อ้ายแน่ลา ขมตายมา บ่เอาเรื่องกัน มือน้องคนก้อย ตาก็คอยเลี้ยวแนมแท็กซี่ จนหลายจานเกือบลืมเติมเบียร์ ลูกค้าคอยติ ขมน้อยทั้งวัน เกิดเรื่องหยังน้อ บ่สอดพะวอข้างปั๊มน้ำมัน ติดไฟแดงหรือรถชนกัน รู้ไหมทั้งวัน น้องคอยเป็นห่วง ซี้นใหม่ๆ เตรียมไปก้อยตามอ้ายสั่ง เครื่องในสิย่าง หั่นแช่ในลังเป็นพวง ข้าวเหนียวฮ้อนๆ นึ่งด้วยไฟและใจทั้งดวง ปานใดสิมาถามทวง เมนูประจำให้น้องดีใจ ขายก้อยคอยอ้าย กระวนกระวายหัวใจหนหวย หรืออ้ายเจอคนสวยๆ สาวขายประกันเข้ามาปันใจ จนลืมคิดฮอด ว่าเคยมาจอดกินก้อยขมตาย น้องท่าจนซี้นใหม่ๆ เหลือแต่หัวใจ ที่ใกล้บูดแล้ว